คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมก็คือช่วงนี้ผมเจ็บคอครับสำหรับใครที่เคยรับชมคลิปของช่องเราหรือรับชมคลิปช่องเราเป็นประจำจะสังเกตเห็นได้ว่า power ในการพูดของผมมันถ้าเกิดร้อยอ่ะเหลือเจ็ดสิบ ไม่ถึงอ่ะเหลือประมาณหกสิบด้วยซ้ำขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมถนอมคอนิดนึงเข้าเรื่องกันต่อมาอยู่กับคอนเทนต์ขาประจำแชร์ประสบการณ์การลง Abyss ไม่เป็นการรอช้าหลังโฆษณาไปรับชมเนื้อหาของคลิปกันเลยครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
อันดับแรกเราไปดูตัวช่วยสำหรับรอบนี้กันก่อนครับก็เป็นปกติของเกมนี้พรแห่งจันทรามันจะเอื้อประโยชน์ต่อตัวละครหน้าตู้อย่างชัดเจนและพรรอบนี้บอกตามตรงครับว่าผมไม่ได้ใช้งานและก็เชื่อเช่นกันว่าหลายๆคนที่ไม่มีเจเอมิลี่ก็อาจจะไม่ได้ใช้งานฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปดูมันข้ามมันไปเลยครับคราวนี้เรามาดูแนวทางการจัดทีมลงชั้นสิบสองบนล่างกันสำหรับครึ่งบนผมจะเล่นเป็นทีม Hyper Bloom ซึ่งในทีมจะประกอบไปด้วยน้องโคโคมิน้องฟูรินะน้องนาฮิดะและก็น้องชิโนบุครับแล้วทำไมผมจึงจัดทีมแบบนี้อันดับแรกเนี่ยนะครับทีมโคโคมิฟูรินะ Hyper Bloom มันเล่นง่ายเก่งทั้งมอนเดี่ยวและ monster ที่มามากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปและ monster ตัวไหนที่มันเล่นลิ้นยิกยัก warp ไปตรงโน้นที warp ไปตรงนี้ทียกตัวอย่างเช่นเจ้าพวกหมาบินนะ missile Hyper Bloom มันตามถึงที่ครับแล้วทำไมทีมนี้ผมจึงใส่ฟูรินะเข้าไปง่ายๆครับห้องบน monster มันติดนิสัยถ่วงเวลาอยู่ตัวใหญ่เลือดเยอะไม่พอบางชุดมาแค่สองตัวดันขยับออกห่างกันอีกซึ่งตรงจุดนี้ซีฟู้ดของน้องฟูรินะมันตามไปตีให้เราถึงที่เลยครับมาในส่วนครึ่งล่างผมจะเล่นคุณหนูนาเวียน้องเบนเน็ตและก็คู่หูของเขาเชฟหมีเซียงหลินตัวท้ายสุดจะปิดท้ายด้วยน้องชิโอริครับแล้วทำไมครึ่งล่างผมจึงเลือกใช้ทีมนี้อันดับแรกเลย monster ครึ่งล่างทั้งหมดมันเป็นประเภทบอสซึ่ง monster ประเภทนี้กับคุณหนูนาเวียนั้นคุณหนูนาเวียเก่งมากเลยครับอันดับที่สอง monster ครึ่งล่างห้องที่สองกับห้องที่สามมันเป็นบอสที่มีเกราะธาตุหินและการทำลายเกราะธาตุหินตอนนี้ที่ผมพอจะนึกออกมันมีทั้งหมดสามวิธีวิธีแรกคือใช้ damage ธาตุหินในการทำลายวิธีที่สองใช้ damage ประเภทระเบิดหรือปฏิกิริยา overload วิธีที่สามง่ายสุดใช้ดาบใหญ่โจมตีครับยินดีต้อนรับสู่ Spiral Abyss ชั้นสิบสองห้องที่หนึ่งครึ่งบนสำหรับครึ่งบนนั้นห้องนี้เป็นห้องเดียวที่จะเจอ monster ประเภทบอสซึ่งมันก็เป็นบอสที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีรูบิกส์เลโก้เมื่อเราโจมตีมันจนเลือดมันเข้าสู่จังหวะล็อกหรือระยะเวลาการต่อสู้ผ่านไป สักระยะหนึ่งเจ้าบอสตัวนี้มันจะเข้าสู่ช่วงเก็บตัว แล้วก็จะเรียกลูกน้องออกมาสี่ตัวด้วยกัน ในลูกน้องทั้งสี่มันจะมีอยู่หนึ่งตัวที่จะมีแถบพลังชีวิตแล้วก็ฐานเปล่งแสงอยู่ ให้เราจัดการลูกน้องตัวนั้น เมื่อจัดการได้ปุ๊บบอสมันจะล้มลงให้เราตีฟรีปั๊บเลยครับ ส่วนตัวผมมองว่าบอสตัวนี้มันไม่มีอะไรเยอะรีบจัดการแล้วก็ลงชั้นล่างกันเลยครับ
Up half the sky. Raise your hand.
ผ่านพ้นครึ่งบนมุ่งสู่ครึ่งล่าง ชั้นสิบสองห้องที่หนึ่งครึ่งล่างสำหรับครึ่งล่างนี้จะมี monster อยู่สองรอบรอบแรกจะเป็นแค่เพียงหยดน้ำหนึ่งตัว เมื่อเราจัดการหยดน้ำได้แล้ว เจ้าบอสไฮโรมันก็จะปรากฏตัวออกมาครับสำหรับบอสตัวนี้ส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้มีอะไรมากหรอกคุณระวังจังหวะที่มันหนีก็พอ อารมณ์ประมาณวาง ulti เบนเน็ตไว้ตรงนี้ แต่ดูอีกทีบอสมันกลับหนีไปตรงนู้น และในช่วงจังหวะที่บอสมันทำการขยายร่าง ให้เราไปโจมตีลูกน้องที่มันเรียกออกมา มันจะเป็นหนึ่งวิธีการยกเลิกการขยายร่าง แต่ถ้าเกิดใครไม่สนใจก็อัด damage ใส่มันลูกเดียว แล้วก็ไปต่อกันที่ห้องที่สองเลยครับ
This train is racing straight ahead.
ยินดีต้อนรับสู่ Spiral Abyss ชั้นสิบสอง ห้องที่สอง ครึ่งบน สำหรับครึ่งบนนี้เราจะเจอกับ monster ทั้งหมดสามคู่ คู่ละสองตัว คู่แรกจะเป็นพวก golem ตัวใหญ่ คู่ที่สองจะเป็นพวกหมาบิน คู่ที่สามก็เป็น monster ประเภทเครื่องจักร และก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายแมคโครครับสำหรับ golem คู่แรกไม่เท่าไรแต่คู่ที่สองคู่ที่สามมันทำให้เราเสียเวลาอยู่ หมาบินทำการโจมตีโฉบไปมาไปซ้ายทีขวาที ส่วนเจ้าแมคโครทั้งสองคันดันเคลื่อนที่ห่างออกจากกัน ฉะนั้นแล้วห้องบนนี้รีบจัดการอย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อเราจะไปใช้เวลาที่เหลือกับห้องล่างดีกว่าครับ
Time, time for a long time.
ผ่านพ้นครึ่งบนมุ่งสู่ครึ่งล่าง ชั้นสิบสองห้องที่สองครึ่งล่าง สิ่งที่เราต้องจัดการคราวนี้คือบอสตำนานท้องถิ่น มันมาพร้อมโลธาตุหิน แต่ไม่เป็นไรเราเตรียมพร้อมรับมือกับมันไว้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าใครไม่ได้เตรียมพร้อมมาเจ้าบอสตัวนี้มันมี buff ทำให้เรากระโดดสูงขึ้น แม้ว่าเราจะมีตัวละครใช้แค่ดาบหรือหอกกระโดดทุ่มโจมตีมาจากที่สูงก็สามารถทำลายโลธาตุหินได้ดีเช่นกันครับสำหรับบอสตัวนี้การโจมตีของมันมันจะเป็นระลอกคลื่นการโจมตีของมันถือว่าแรงแต่เราสามารถรับมือการโจมตีที่ว่านี้ได้สามวิธี วิธีแรกคือกระโดด วิธีที่สองคือใส่โล่ป้องกัน วิธีที่สามคือฮิวสู้ไปเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ Spiral Abyss ชั้นสิบสอง ห้องที่สามครึ่งบน ในส่วนของครึ่งบนนี้เราจะเจอกับ monster ทั้งหมดสิบตัวด้วยกัน ถึงแม้จะระบุไว้ว่ากำจัด monster ทั้งหมดสิบตัว แต่ monster ที่มาปรากฏในห้องนี้มันจะมีมากกว่าสิบตัว เพราะช่วงหลังๆมันจะมีโจรทะเลทรายที่สามารถอัญเชิญ monster มาโจมตีเราได้ด้วยครับสำหรับห้องนี้นั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษรีบเคลียร์รีบจบแล้วก็ลงชั้นล่างกันต่อเลยครับ
Sure, but one day I'll be yours again.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spiral Abyss ชั้นสิบสอง ห้องที่ สาม ครึ่งล่างสำหรับครึ่งล่างนี้เราจะเจอกับบอสเซนทอเรียสสำหรับเจ้าบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ตีเกราะให้มันแตกซะ เมื่อเกราะมันแตกมันก็จะนอนลงให้เราตีฟรีอยู่พักหนึ่งหลังจากนั้นมันก็จะเสริมเกราะตัวเองขึ้นมาใหม่ เราก็ตีให้แตกใหม่ loop การตีมันก็จะวนแบบนี้อยู่เรื่อยๆ จนมันตายเลยครับ
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ส่วนตัวนะผมมองว่า Abyss รอบใหม่ชั้น สิบสอง สี่จุดแปด ครึ่งหลังรอบนี้ เมื่อนำไปเทียบกับรอบก่อนมันคือง่ายขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย ถ้าเกิดรอบก่อนความยากคือเต็มสิบรอบนี้จะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด คะแนน แต่อย่างไรตอนนี้คือผมเจ็บคอชิบเป่งเลยสำหรับใครที่ยังไม่ผ่าน Abyss คุณอย่าเพิ่งท้อใจนะครับ เมื่อคุณมีตัวเลือกการใช้งานมากขึ้น มีอาวุธมีตัวละครให้เลือกใช้ที่มากขึ้น การจบ Abyss ชั้น สิบสอง ดาวครบทุกรอบนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรที่ว่าฝันเกินจริงไปเลยครับสำหรับคลิปนี้นั้นผมหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่างไรก็ตามคลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น อยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างพูดผิดพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe.